ให้ความร่วมมือหน่อยเสาร์อาทิตย์อย่าเผาขยะได้ไหมเพราะว่าเราก็ตากผ้าเสาร์อาทิตย์อะเนาะเขาก็ให้ความร่วมมือบ้างพอสักพักเขาก็กลับมาทำเหมือนเดิมแม่เขาแกล้งกันหรือเปล่าคะเนี่ยเรามาดูข้อกฎหมายที่เราจะเอาผิดกับบุคคลพวกนี้กันเลยนะคะตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาตรายี่สิบห้ากำหนดว่าในกรณี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับทนายณัฐวรรณอุณาภาค หรือเรียกสั้นๆว่าทนายออมสินก็ได้ค่ะ คลิปนี้ออมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเผาขยะในที่ดินตัวเองจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งที่ออมจะนำมาพูดในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะ เพราะว่าออมก็เพิ่งเจอมากับตัวเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เพื่อนบ้านออมนะคะเผาขยะแล้วควันลอยเข้ามาที่บ้านของออมค่ะแล้วเผอิญเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ออมก็ซักผ้าตากแล้วทีนี้ถังขยะของเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆกับที่ตากผ้าของออมเลยพอควันมันลอยเข้ามาที่บ้านของออมแล้วมันโดนเสื้อผ้ามันก็มีกลิ่นติดเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้เราอะเดือดร้อนเนาะเราก็ต้องเอาเสื้อผ้าไปซักใหม่ทำให้เราเสียเวลาค่ะคุณแม่ออมก็เคยไปพูดกับเขาอยู่หลายรอบนะคะว่าให้ความร่วมมือหน่อยเสาร์อาทิตย์อย่าเผาขยะได้ไหมเพราะว่าเราก็ตากผ้าเสาร์อาทิตย์อะเนาะเขาก็ให้ความร่วมมือบ้างพอสักพักเขาก็กลับมาทำเหมือนเดิมแม่เขาแกล้งกันหรือเปล่าคะเนี่ยเรามาดูข้อกฎหมายที่เราจะเอาผิดกับบุคคลพวกนี้กันเลยนะคะตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาตรายี่สิบห้ากำหนดว่าในกรณีที่มีเหตุอันก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อยู่บริเวณอาศัยใกล้เคียงกันให้ถือว่าเป็นเหตุรำคาญเช่นแหล่งน้ำทางระบายน้ำที่อาบน้ำส้วมการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดกลิ่นแสงรังสีความร้อนหรือเขม่าวควันตามมาตรานี้ค่ะประกอบกับมาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดไว้ว่าในกรณีที่มีเหตุรำคาญเกิดขึ้นในสถานที่เอกชนให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่นั้นระงับเหตุรำคาญภายในเวลาอันสมควรตามที่ระบุไว้ในคำสั่งหรือสมควรกำหนดวิธีการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรำคาญขึ้นในอนาคตให้ระบุไว้ในคำสั่งนั้นได้ค่ะค่ะนอกจากนั้นแล้วการเผาขยะก็ยังมีความผิดตามพรบสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะว่าทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศค่ะถ้าเพื่อนๆถูกสร้างความรำคาญเดือดร้อนตามที่ออมได้กล่าวมาข้างต้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถแจ้งต่อเทศบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ค่ะแม้ถ้าเพื่อนบ้านยังไม่หยุดเผาขยะแบบนี้ออมก็คงต้องใช้กฎหมายจัดการแล้วล่ะค่ะท้ายนี้ออมขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม Modern Law Channel ด้วยนะคะสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้นะคะอยากจะปรึกษาก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะจะมีแอดมินคอยล็อกคิววันเวลาปรึกษาไว้ให้ค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่ะท้ายนี้ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Law Talk ด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ